การคั่วกาแฟนะครับก็เหมือนกับการทำอาหารเลยครับ อย่างเช่นสเต็กนะครับก็จะมีระดับความสุกที่ต่างกันครับ เช่น rare medium rare well done อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งระดับความสุกที่ต่างกันนั้นเนี่ยก็จะทำให้รสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสของสเต็กจานนั้นๆครับแตกต่างกันครับ กาแฟเองก็มีระดับการคั่วเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าระดับการคั่วที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยก็จะมีผลทำให้รสชาติของกาแฟนั้นต่างกันไปด้วยนั่นเองครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทำความรู้จักกับระดับการคั่วหรือว่า roasting level กันครับอ๋อแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะมีวิธีดริปกาแฟคั่วเข้มมาฝากกันด้วยครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าการคั่วกาแฟนั้นก็เหมือนกับการทำอาหารนะครับผมซึ่งก่อนที่จะมาเป็นกาแฟแก้วโปรดของทุกๆคนได้นั้นเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการนำเอาเมล็ดดิบหรือว่า green bean นะครับผมที่ผ่านกระบวนการ process ต่างๆมาแล้วเรียบร้อยซะก่อนนะครับแล้วจึงค่อยนำมาคั่วครับพอเรานำมาคั่วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นและก็รสชาติของเมล็ดกาแฟนั้นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งพอเมื่อกาแฟเกิดการคั่วแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีนะครับผมอย่างทางกายภาพเนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นสีของเมล็ดนะฮะขนาดของเมล็ดแล้วก็น้ำมันที่เคลือบเมล็ดอยู่ส่วนทางเคมีนั้นเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆมากมายเลยครับอันนี้เนี่ยเราขอ ละไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมกาแฟเมื่อผ่านการคั่วเนี่ยก็จะทำให้เกิดรสชาติต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานขมแล้วก็กลิ่นที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมเลยมีกาแฟสี่ตัวที่คั่วในระดับที่แตกต่างกันมาให้ดูกันครับ ซึ่งกาแฟที่เอามาทั้งหมดด้วยกันสี่ตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นกาแฟที่มาจากแหล่งเดียวกันกระบวนการ process มาเหมือนกันก็คือ wash process นั่นเองนะครับผมโดยที่แตกต่างกันที่ระดับการคั่วเท่านั้นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น light roast นะครับ medium roast medium dark แล้วก็ dark roast นั่นเองนะครับผมสี่ตัวนี้นะฮะแตกต่างกันที่ระดับการคั่วอย่างเดียวเท่านั้นเราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของสีที่แตกต่างกันมากๆนะฮะ light roast กับ medium เนี่ยอาจจะต่างกันน้อยหน่อยนะครับผมแต่พอกระเถิบมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นความต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับรวมไปถึงน้ำมันที่เคลือบอยู่ที่เมล็ดด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค จากความต่างตรงนี้ที่เราเห็นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชงกันดู เพื่อที่จะมาลองชิมรสชาติกันด้วยว่า roasting level ที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างทางด้านรสชาติกันแบบไหนบ้างจากกาแฟที่มาจากแหล่งที่ปลูกเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมจะใช้วิธีการชงก็คือเจ้าวิลฟาตัวนี้นั่นเองนะครับวิลฟาเนี่ยนะครับผมเป็น dripper นะฮะที่สามารถปรับวาล์วน้ำเพื่อที่จะควบคุม flow rate ได้แบบนี้นะครับผมผมเนี่ยจะปิดวาล์วน้ำไว้เลยให้เหมือนเป็นการสกัดแบบพวก French press อะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งก็จะใช้ในเรื่องของเบอร์บดนะฮะอุณหภูมิน้ำแล้วก็เวลาเนี่ยให้เท่ากันนะครับผมเพื่อที่จะควบคุมปัจจัยต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่ารสชาติจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับโอเค มาลองชงกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบิวกาแฟกันนะครับ ทั้งสี่ dripper นี้เลยนะครับผม โดยที่ผมใช้อัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อสิบนะครับผมกาแฟ ยี่สิบ กรัม น้ำ สองร้อย นะครับผมใช้เวลา สอง นาทีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูความต่างกันครับ มา โอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะก็ อย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องของสีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาชิมทีละแก้วกันดีกว่าครับ เกือบไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้จากที่เห็นนะฮะชัดเจนเลยในเรื่องของสีของน้ำกาแฟที่ออกมานั่นเองนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ light roast นะครับผมก็จะดูค่อนข้างเป็นแบบออกน้ำตาลแดงนะครับผมออกไปโทนแดงเยอะหน่อยนะฮะ มาลองชิมกันดีกว่าครับ อืม ในส่วนของตัวคั่วอ่อนหรือว่า light roast นะครับผมก็จะมีความเป็นกรดความเปรี้ยวนะครับผมแล้วก็มีความผลไม้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมกาแฟที่คั่วอ่อนแบบนี้เนี่ยก็มักจะไปชงในเชิงแบบฟิลเตอร์ซะมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ไม่มีแรงดันเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็ใช้เวลาที่มากขึ้นในการชงได้นะครับผมอ่ะต่อมามาลองดู medium กันดูอันนี้ก็ยังคงเป็นเอ่อ น้ำตาลแดงอยู่เดี๋ยวลองเทียบกันให้ดูว่าต่างกันขนาดไหนอ่ะ อันเนี้ยเฉดจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับจะดูใสกว่านิดนึงนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะฮะ อืม สำหรับตัวคั่วกลางหรือว่า medium roast นะครับผมก็มียังคงมีความเป็นผลไม้อยู่นะครับผมความเปรี้ยวลดลงนะฮะแต่ก็ยัง เหมาะกับการชงแบบฟิลเตอร์รวมไปถึงเอสเปรสโซ่ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะอ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เป็น medium dark เนาะอ่าสังเกตเลยว่ามันสีมันเข้มกว่ากันชัดเจนมากๆนะครับนี่ตัวนี้ อ่าแล้วเมื่อไปเทียบกับ light roast นะครับ นี่ ต่างกันแบบนี้เลยนะฮะอ่ามาลองชิมกันดู อืม ก็ ความเปรี้ยวสำหรับตัวนี้เนี่ย acidity ต่างๆนะครับผมลดลงไปเลยอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าจะได้เรื่องของ body ความ balance นะครับแล้วก็ความหวานที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม มาลองดูที่ dark roast กันบ้างนะครับ โอ้โหดูสีสิครับ เข้มปืดเลยทีเดียว อืม <laughs> อืม ก็ โอเค ชัดเจนเลยว่าเราได้กลิ่นคั่วกลิ่น smoke นะครับผมกลิ่นคั่วกาแฟนะฮะแล้วก็ความ body เยอะมากนะครับผมแล้วก็ความหวาน ก็กลางๆกำลังดีนะครับแต่แก้วนี้หวานกว่านะครับผมแต่เรื่องของ acidity ความเปรี้ยวต่างๆเนี่ยแทบไม่เหลืออยู่เลยนะครับผมโอเคเจ้าตัวนี้ก็ชงเอสเปรสโซ่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็เหมาะกับการนำไปใส่นมด้วยเพราะว่า body เขาแน่นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและนี่ก็คือสรุปนะฮะความต่างของ ระดับการคั่วหรือว่า roasting level นั่นเองว่ามีผลต่อรสชาติกาแฟของเราอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็ตามสัญญาที่ฝากกันไว้นะครับวิธีการดริปกาแฟคั่วเข้ม สำหรับวิธีดริปกาแฟคั่วเข้มให้อร่อยนะครับจริงๆแล้วก็มีอยู่หลากหลายวิธีเลยทีเดียวนะครับผมก็วันนี้จะหยิบยกมาสักหนึ่งวิธีแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าใครที่อยากจะชื่นชอบในเรื่องของ body แล้วก็รสชาติที่ไม่เปรี้ยวมากของกาแฟคั่วเข้มเนี่ยแต่ว่าอยากจะกินแบบดริปบ้างหรือว่าบางคนที่อาจจะลืมดูถุงฉลากกาแฟไปซื้อกาแฟคั่วเอสเปรสโซ่มา <laughs> แต่ว่าตัวเองทำดริปอยู่แล้วจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มจากการลวกกระดาษก่อนเลย อ่าใส่กาแฟคั่วเข้มที่เราบดแล้วลงไปนะครับผมอันนี้คือผมใช้ตัวกาแฟคั่วเข้มสุดที่เรา ได้ลองกันนะครับก็คือเป็น dark roast เลยนะครับผมอ่าโอเคทีนี้ เราจะชงในอัตราส่วนนะครับผมหนึ่งต่อสิบสามนะครับผมก็คือผมใช้กาแฟยี่สิบกรัมนะครับผมน้ำออกมาเอ่อเท่าไหร่นะสองร้อยหกสิบ ใช่ <laughs> สองร้อยหกสิบแหละอ่าโอเคทีนี้วิธีดริปกาแฟคั่วเข้มในแบบที่เราจะนำมาทำในกรณีนี้ก็คือเราจะใช้น้ำสองอุณหภูมิครับผมโดยที่กาแรกที่ผมจะ pre-infuse ไปอ่าผมจะใช้อุณหภูมิที่หกสิบองศานะครับผมขอวัดก่อน อ่าหกสิบองศานะครับผม pre-infuse ไปก่อนนะครับผม ผมจะ pre-infuse ไปที่หกสิบมิลลิลิตรเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเทน้ำร้อนอีกอุณหภูมิหนึ่งสองร้อย อ่ามันก็จะได้จบพอดีพอดีนะฮะการนี้ใช้ที่แปดสิบห้าองศานะครับผมจะกำลังดีนะฮะ โอเค เมื่อกี้เรา pre-infuse ไปแล้วหกสิบนะครับทีนี้เราก็จะเทอีกสองร้อยไปเลยเทรวดเดียวไปเลยนะฮะ ปึ๊บอ่าโอเคสองร้อยหกสิบนิดๆโอเคครับผมพอครบหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ ยกออกไปเลยนะครับผมทีนี้เราก็จะได้กาแฟดริปแบบคั่วเข้มมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับผมซึ่งบางคนถ้าอาจจะบดละเอียดเกินไปก็ไดลูทน้ำเติมน้ำเพิ่มลงไปได้นะครับผม อืม โอเคก็เราก็จะได้กาแฟดริปคั่วเข้มที่เฮ้ยโอเคอร่อยกินได้ได้ความหวานได้ความหอมออกมาเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็สามารถลองเอาไปใช้กันได้นะครับผมสำหรับทริคนี้นะฮะถ้าใครที่ชื่นชอบในการกินกาแฟที่อาจจะคั่วเข้มหน่อยนะครับผมอยากได้ body เยอะๆนะฮะหรือว่าใครที่ซื้อผิดไปอย่างที่บอกก็ยังคงสามารถชงกาแฟดริปที่รสชาติดีกินได้อยู่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในเรื่องของระดับการคั่วมากขึ้นนะครับจะได้เลือก character กาแฟที่ตัวเองชื่นชอบได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับรวมไปถึงทริคในการดริปกาแฟคั่วเข้มในวันนี้ด้วยก็สามารถนำลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมยังไงนะฮะก็ฝากติดตามรายการ Overdose เอาไว้ด้วยนะครับผมถ้าหากมีคอมเมนต์ติชมใดๆนะครับผมหรือว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางของทาง Bluekoff เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ